เอาขอบคุณนักดนตรี สุขุสุคนอาจารย์เต็ม อาจารย์เสี่ยงแล้วก็อาจารย์นุ แล้วก็ อาจารย์โกวิทเสียให้อยุดอกคนละ500 พันกับสิ2,000เดี๋ยวใจ แต่ว่าดิดได้ตรงนี้อาจารย์สุนันท์ดีๆเรื่องห้าลมในห้องน้ำเด้อ เป็นห่วงเด้เป็นห่วงเด้ โอ้ยเนาะอยากโซ่ครับแต่นอกแค่น อันนี้คันบ่แม่น จับมือกับในห่างนี่บ่มาอัดเพราะว่าจะของลำบอดี เอาละนี่เพิ่นมาสมควรแล้วกันลำเสริญสั่ง บังเสริญสังแขปอมแยเอินสั่งหู้ เบ้าสาวเอินซ้ำสู้สิได้จากจำจรไก่พี่พงคนทาง คนทางห่างกันคนกำผู้ที่ฟังลำลองหิวนอนกับบ่สวงไปแล้วนอปวงบ่าขาดินอยู่บ่เศร้าเดือนชายเอ๋ยน้องได้สั่งผู้เฒ่าผู้มานั่งฟังลำพี่สมพงษ์ก็คือการพี่สมพงษ์ศิลาเมื่อกลเดอเขานี่มาคณิงตะน้ำน้องสาวหมอลำผัดย้ำจากย้ำภาคกันหานี่คณิงน้องพี่บ่ลืมเดือนชายเอ๋ยเมื่อได้ฟ้าห้องตึมไอแห่งตึมคณิงหามสุดสายตาแฟนไผพี่คณิงตะน้ำน้องมองผู้ใดบ่คือลาสุดสายตาน้อยหุ่นบุญพี่พงขาดแต่พอเห็นหน้าแต่ละข้าวเดือนชายเอ้ยขั้นหักเจ้ามีคู่เทียมสองพัดนั่งไล่พัวป่าห่างล่าไล่ถิ่มเรื่องเธอพงเป็นใหม่เมียไตถิ่มปล่อยร่างเธอเป็นพอห่างเมียถิ่มละปล่อยหนีซาดแต่แทนแน่นมันขาดแต่กี่ลังเธออวยมาหากันอย่าลืมเขียนจดหมายหรือว่าโทรศัพท์ส่งสารไปหาอายให้นั่งจำเด้อบ้านสถานท้องบางไออยู่ให้นั่งจำซื้อบ้านทางห้อง บ่าว บ้านอยู่พี่พงทำเถิดชมยงคือบ้านน้องแดงส่วนตำบลนาแจ้งแดงตำบลในเมืองนาเจ้า อำเภอคนดีอำเภอของพี่ในเมืองคือเก่าจังหวัดนาน้องนงเยาจังหวัดขอนแก่นหรือแดนคนงาม เขียนไปส่งไปมีเรื่องอะไรก็บอกพี่ด้วย จะขอบพระคุณคนสวยถ้าหากน้องช่วยจอมอส่งข่าว สี่ห้องข้างในพี่เปิดหัวใจจองเถิดน้องสาว รับรองไม่มีปวดร้าวจองเถิดน้องสาวหัวใจสมพงษ์ เดือนใช้เอ้ยขั้นบ่ตีเตือนได้ใช่หมอลำเป็นคนตำไปหาลำรับจ้างเอาเงินใส่ใส่ถงเจ้าอ่อนตอนเจ้าผู้ตอนคำตันเหลือแห้งฉันมาวาน มาวาน เกี่ยวเอาผนังนองเลยบ่คองทั้งในศิลาไล่ไก่ห่างศิลาปางเด้อควงคุม ปาดข่อยคือเสียงดีแท้
แต่กี้เจ้าคือล่ำกับหอมจันเจ้า
โอ้ยโอ้ยอย่าไปว่าเอ้ยซื้อเป่าเป่ามันคนละเกตคนละเกต เดือนใช้เอ้ยเจ้าอ่อนตอนเจ้าผู้ตอนคำตันเดืองแห้งฉันมาวาน มาวาน เจ้าเอาผนังนองเลยบ่คองทั้งใดศิลาไลไก่ห่างศิลาปางเด้อควงคุม ศิไลลางแม่นห่างไกลนวลละในใน โอ้ยนายลันนา อันนี้เอิ้นใส่สาวมาลำกันเด้อเดือนใช้เอิ้นลำใส่ขันเบิดขึ้นสิสั่งลาก็เด้อน้องนวลสมอนของพี่นวลสมอนสู้ของพี่หาบุญมีสิได้พอเข้าหาหาบ่ตายเดี๋ยวนี้ยังบ่ให้ได้เว้าอ่อยลำบ่อยได้อือนอนน้ำนอปากดอมจะถึงงานหัวใจบันหัวใจห่าวห่าวนอนเอ้ยพี่กระซืน ปัดพุ่นที่พระอาทิตย์วันขึ้นสิจำข้างมาห่างกันสาวเดือนฉายกะสิไปกำนั้นพี่สมพงษ์กับหมอแค้นสวนกะสิไปกำนี้ลิ้วเลไปคนทางย่านเลยเด้ย่านแต่จิตใจจางจืดเจ้าละเท่าห่วงเคียงถึงดวงกระดันหอมหอมละทมจะลมเท้าถกขาก้าวกะบ่ได้สิเสลมอยู่บ่เศร้าเดือนฉายเอ้ยขั้นหักเจ้ากลับคืนเมื่อบ้านไปหาลูกหาผัว ผัวมือจับแขนผัวเจ้าจับ แขน ผัวมือจับ ท้องน้อยสีถอยลอยค่อยต่ำต่ำเดือนใช้เอ้ยจิตหอดผีกับหมอแค้นสวนเนี่ยเด้อน้อง เดือนใช้เอ้ยขั้นเจ้ามือคืนเมื่อบ้านหัวมือจับแขนหัวมือจับขาหัวมือจับท้องน้อยสีถอยลอยค่อยต่ำต่ำผัวเจ้าคำวางหัน ผัวเจ้าคันวางนี่ ชิดหอดผีเนี่ยเด้อนะเจ้าสีสีกัน
เบิ่งหันล่ำกับอันนั้นเลย
กูลบ
กับลูกยาว
กระสร้างให้เป่าไปกูตับอยู่ เมื่อนังนั้นหมอสมพงษ์ไปเล่นน้ำเห็นบักหอยจีบจี้ว่าสิเตียวค่อยยัด ว่ามันหิโอ้ยมึงมาเป่ายากแต่น้องกูจะใส่ทั้ง
ค่อยมันสิขาด
แม่นบ่ อันนี้เปรียบเทียบไปฟังมาล่ำตะลุนอาจารย์สุนันท์เพิ่นล่ำลองตีสี่ตีห้าล่ำแบบนี้ล่ะ ลองหยอกผู้ฟังเพราะว่าสมัยตะกี้ ไปน้ำเพิ่นนี่บุญกฐินบ่มีคนกระสร้างก็ต้องล่ำ มีแต่กองกฐินกับล่ำฝ่อเพิ่นกับล่ำหยอกกันแบบนี้เมื่อนั้นหมอสมพงษ์ไปเล่นน้ำเห็นบอกให้จิบจี้ว่าสิเตียวค่อยยัดว่ามันหีคนตายลองลอยมาน้ำน้ำ อันนี้ กับพ่อหมวนปันใด สมควรแล้วสิสังลาก็เด้อคน เอ้ยลันนา เออ อันนี้เฮ็ดให้อาจารย์ประดิษฐ์เบิ่ง บ่เพิ่นอยากเบิ่ง อย่าไปเถือบดีหลาย บ่มีผู้จ้างดอก
สมัยตะกี้
โอ้ย ลาคำนาง จังว่าละ อันนี้พ่อใหญ่นั่นลำได้สอน โอ้ย ลาคำนาง จังว่าละเสาคำนาง จังว่าเดียว เห็นหน้าจังว่าลา พี่เอ้ย จังว่าเดียว เห็นหน้า เข้ามาคันยิ้มเป็นแหวน เป็นแหวนพี่อยากใส่ก้อย คันเป็นสร้อยอยากใส่คอ สู่เอ้ยแฟนอ้าย ลาคันสาวหมอลำ จังว่าละสาวหมอลำ จังว่าเดียว เห็นหน้า เข้ามาคันคือกระดาษ คันหมอจากว่า ลูบไว้เอาเมือให้อีแม่แยงเจ้าผู้น้อย ดองแดงเจ้าผู้น้อย ดองแดงสิให้ไอ้แตง จักแสนพี่สิขายหมอแคนแต่งเอาไปนอนสอน กินบ่เป็นละคันกินบ่เป็นพี่หมอลำนี่กาสิปอน คันเจ้านอนบ่หลับพี่สุนันนี่กาสิกอม หอมบ่หอมพี่กาสิก้มสิดม เจ้าอยู่ยามคืน ละเอ้ยพะนวลน้อง สู่เอ้ยแฟนอ้าย คนงามใจดำแต่นอ คนงามใจดำแต่นอ นางหญิงคือว่าพอพี่อันถาม แต่ถ้าถือว่าตกงามบ่อยากบ่นำคันบ่เป็นหุ่น ผู้หญิงความจริงไม่มี ลืมเราเต้คำเบา เราเต้คำเบา เฮาจาเด้อว่าสิแต่ง รอแต่ฝนจนฮอดหน้าแล้ง ก็เลยแห่งผู้พี่คอย บ่งึดเจ้าดอกคำคำ บ่งึดเจ้าดอกคำคำ ไปไหนก็ตามไม่นำไปหา ไปได้ไอ้โมทนา ไปได้ไอ้โมทนา ไม่เสียน้ำตาเพราะนางสะหน่อย ในร้อยในพันก็เชิญ คอยบ่เขินทั้งอาย เอาไผไอ้บ่ว่า เอาผัวจ้าเรือนักร้องไปนอนส่องกะสังเทิง คนเปลือโชเฟอร์รถทัวร์ รถเปลือโชเฟอร์รถทัวร์ ไปน้อยเจ้าสัวหรือมัวเราหนัง ไปได้ข่อยไม่อีนาง ไปได้ข่อยไม่อีนาง ไปเล่นไปดังเล่นหนังไม่ไหน สนใจแม่ขานให้เขาห้าม เขาหุ้ม เขาซุ่มนิ่งหุ้มขาสร้าง เจ้าสิเป็นผู้นายนางห่าง ทางหายบ่สะออน ไปนอนโรงเตียมก็ตาม ไปนอนโรงเตียมก็ตาม ไปเป็นนางงามตามช่องก็เชิญ ไปนั่งรถเบนซ์เล่นเงิน ฉันเลือกทางเดินได้ตามสบาย ความหมายในใจผมเลย ไปนั่งรถเก๋งชุกคอหรือไม่ เราบ่วิ่งห่อไปเลย ใจเลียวเฉียวไปเตย บ่งึดเจ้าเลยแม่เตยน้ำขม เขาชมจนสมอุราเจ้าผู้ข้าลงเสือ ฟ้าหงฟงจากงูเดียวเบิ่งหงเบิ่งทรงกะฮู เสียงห้องกะละว่าแม่นกาแม่นสิบิน ขึ้นฟ้าไผกะว่าเด้อแม่นกะดำแม่นสีน้ำ ฝูงหงส์เบิ่งทรงกะคงฮู เอาพวกครูในลอย เอาไว้ข่อยบ่ว่า เอาผัวจ้าหรือว่าตำรวจน้อยผู้ทางข่อยบอกขึ้นเลย เอาเจยเซินเห็นเงินยิ้มใส่เจย เซินเห็นเงินยิ้มใส่ลูกสาวผู้ใดมามึนแท้มามึนแท้ ตีตะลีตีตี ขอบคุณครับ ขอบคุณเอา